ปลานิลน้อยลอยหลายอยู่ครับ ใส่ 3 นิ้ว 4 นิ้ว นี่ปลาค่อ ปลาค่อตัวหนึ่งอยู่ลึกๆ นี่ อยู่ตรงนานะครับ เดี๋ยวขอเบิ่งก่อน แต่ปลานิลน้อยลอยหลายอยู่ครับ มันตัวบ่ใหญ่ ตัวใหญ่มันไปไสเบิดก็บ่รู้ ผมก็บ่รู้จักคือกัน ตัวเป็นโลจักไปไสเบิด เห็นแต่ตัวน้อยๆ บ่ขึ้นว่าปลาค่อตัวนี้ แล้วก็ขาวอยู่ลึกพุ้นครับ รุ่นก็สิส่ำหน่วยกล้วยครับ หน่วยกล้วยรุ่นด้ามมีดครับ ปลาค่อ คือบ่ขึ้นวะ ปกติปลารุ่นนี้มันสิขึ้นแบบบ่ระแวง บ่ค่อยระแวงปานใดนะ <coughs> พุ้นครับ ปลานิลตัวหนึ่ง เกือบๆ ฝั่งนั้น แต่ตัวบ่ใหญ่ เดี๋ยวหาเลือกยิงเอาครับ คัดไซส์ยิงเอา ครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ครับมายิงปลาอยู่หมายฝายตะวีครับ ขึ้นบ่ ปลาค่อน้อย คือบ่ขึ้นวะ ลอยจมอยู่ลึกพุ้น อย่างยิงฮอดบ่น้อนี่ บ่ขึ้น บ่ขึ้นก็ยิงมันโลดเปียง ขึ้นบ่ บ่ขึ้นติ ปืนมันลั่นยากแท้วะ ออกซ้ายอีกต่างหาก ถืกบ่ บ่ถืกไหมติ ปลานิลน้อยครับ ตัวลงตรงอยู่ คือบ่ถืกเนาะ โอ้ มาเบิ่งเสย หาไง <laughs> ลอยเบิ่งคนเสย คือเงียบแล้วแท้ล่ะครับพี่น้อง ยิงปลาบ่กี่บาท บ่ถืกจักบาทหรอกล่ะ ยิงก็บ่ถืกจักบาท เงียบแล้วครับ เดี๋ยวนั่งต่อเบิ่งอีกจัก 10 นาที ถ้าบ่มีก็ย้ายหม่องครับ มุมนี้เป็นตาเอากบยางมาลากเล่นอยู่ครับ เป็นตาเอากบยางมาตีเล่นอยู่ ปลาค่อลงไปซ้ำ บ่ทันเห็น เหลือแต่ปลานิลน้อย โอ้ ตัวน้อยคักเนาะ ตัวน้อยคักแท้ ถืกบ่ เป็นแบบนึงแท้ ถืกแล้วมั้งอะ ถืกบ่ โอ้ คือทรงสิถืกอยู่ คือสายแล่น ถืกบ่ล่ะ ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ ปลานิลน้อย โอ้ ขาดบ่เนาะ ตัวน้อยโพดเนาะ แต่รุ่นนี้แหละครับ ขาดไปซะเนาะเนี่ย มินๆ ซั่นแม่นน่ะ ลูกดอกก็คาอีก โอ้ เอาได้บ่ล่ะ ลูกดอกก็คา นี่ละ ลูกมีเงี่ยง สั่งมันจังซี่ล่ะ โอ้ย บ่กินดอกปลาตัวนี้ ขึ้นมาทีละครับ ติดหยัง อุ๊ย หลุดไปแล้วปลา บ่รู้สิตกน้ำบ่ ตามหัวมันเถอะ หลุดแล้ว ครับ ตามลงมาเอาได้ครับ นี่ครับ ตัวงามอยู่ นี่ หม่องยิง ปลาตกลงนี่ ตามมาเอาได้อยู่ครับ ครับ มันมาครับ แต้มแรกมาแล้ว ตามลุ้นมึงต่อครับ ผมเห็นปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง อยู่ฝั่งนั้นครับ อยู่ป่าหญ้าทางฝั่งนั้นครับ ทางไกลๆ พุ้น ปลาค่อตัวบักใหญ่ครับ ลอยออกมาจากป่านี่ ลอยออกตรงมาทางนี้ แต่วันนี้มันลงลึก เลยแนมบ่เห็นบัดนี้ ก็บ่รู้ว่าเขาสิโผล่ไสครับ ก็ถ้าตามลุ้นมั้งครับ โผล่ไสเนาะปลาค่อตัวนี้ ตัวบักใหญ่เลย โผล่เนาะ โผล่บ่เนาะ โผล่ก็ยิงฮอดบ่บุล่ะ จะสิยิงฮอดบ่ ขนาดยิงไกลๆ ยังสิบ่ฮอดอยู่หรอ ปลานิลครับ อยู่ตรงหม่องเห็นปลาค่อนี่ ตัวงามอยู่ปลานิล เดี๋ยวเบิ่งปลาค่อตัวนั้นก่อนครับ ขึ้นไสเนาะ โผล่บ่เนาะ หายเงียบเลยครับพี่น้อง บ่โผล่ไสเลย จมลงทางในตรงช่วงกลางๆ นะครับ ช่องบ่มีหญ้านะ จมลงแล้วหันหน้ามาทางพี้ บ่เห็นเลย จักไปไสครับ ปลาค่อใหญ่ตัวนั้น อยู่ลึกแท้ ถืกบ่ บ่ถืกติ บ่ถืก ลากไปเสย ก็นึกว่าถืกเนาะ เอ้า ไปซ้ำ โอ้ ลงไวขนาด ว่าแต่เปิดกล้องลงแล้ว แบบนี้มันต้องยิงก่อนตัวนี่ มันสิเป็นจังซี่ คันสิเป็นจังซี่ ยิงก่อน บ่ทันแล้วครับ ฝนตกแล้ว